สวัสดีครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเอา ต้นกล้าเมลอนลงถุงนะครับ ผมก็ทยอยลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่เป็นสายพันธุ์ แสนหวานนะเพื่อนๆ รากเขาก็จะเดินรากเขาเดินแบบนี้นะครับ รากเขาก็จะเดินประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอันนี้ ใบจริงนะครับ ใบที่หนึ่งใบที่สองกำลังจะโผล่นะครับ ผมเอาลงเลยนะครับรากเขาเดินเต็มแล้วนะครับ นี่ก็เป็นดินที่ผมหมักไว้นะครับ ผมหมักไว้แล้วนะครับ รอบนี้ผมใช้หมักนะครับ เพื่อนๆผมก็ลงนะครับ โอ้ยกล้องเอียงผมก็ต้นกล้าลงถุงนะครับ นี่สายพันธุ์แสนหวานนะเพื่อนๆ แสนหวาน มือบีบตูดเขาหน่อยนะครับบีบตูด ผ่าตอกก้านะครับ แบบบ้านๆนะไม่มีอะไรมากนะเพื่อนๆ ผมไม่เคยวัดค่า pH เลยนะครับ ผมไม่เคยวัดค่าดินค่าน้ำค่าอะไรนะครับ ค่า pH ไม่เคยวัดนะครับเพื่อนๆ ก็ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ฝั่งนู้นลงหมดแล้วครับ ฝั่งนู้นเป็นมิเกลนะครับ เกลแล้วก็มาแสนหวานนะครับ แสนหวานแล้วก็มาไทเฮานะครับ ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับถ้ามีอะไรคืบหน้ายังไง ผมก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ สวัสดีครับ